อ่าผมขออดัมนะครับผม อ่ามาดูกันว่าผมจะได้ไหม ผมขอละอดัม อาดัมอดัม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers วันนี้ผมจะมาสุ่มตั๋วกาชากันนะครับผมอ่ามาเริ่มกันที่ ไอ ดี แรกกันเลยนะครับผม ไอ ดี ป้ายม่วงนะครับผม ไอ ดี นี้ผมต้องการตัวชนครับผมอ่าผมขออดัมนะครับผม
Okay.
อ่ามาดูกันว่าผมจะได้ไหม ผมขอละอดัม อาดัมอดัมอดัม โอ้โหบาวช็อตเค้กไปกันต่อเลยนะครับผม ได้ไหมอดัม ขออดัมละ ขอเถอะ ขอเถอะ ขอเถอะขอเถอะขอขอมาไหมโอ้โหแซลลี่เลื่อยน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่ ไอ ดี ต่อไปนะครับผมอ่าเรามาอยู่ที่ ไอ ดี ต่อไปแล้วครับผม อ่า ไอ ดี นี้ต้องการมากๆนะครับผมอดัมกับโพไซดอนมาดูกันว่าจะได้ไหมห้าตัวแรกได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม มาเถอะ มาเถอะอึ๊บอือเจมแวมไพร์นะครับผมอ่าไปตอนที่ห้าตัวนะครับผมจะได้ไหม ได้ไหมขอเถอะอดัมอดัมอดัมโพไซดอนก็ได้อะอดัมก็ได้โพไซดอนก็ได้มามา โอ้อดัม เฮ้ย โอ้ my god ว้าว อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปที่ ไอ ดี กันต่อไปเลยครับผม โอ้โหดีใจมากเลย ไอ ดี ตะเกีย มาดูกันว่า ไอ ดี นี้จะได้ไหม ไอ ดี นี้ผมตามหาโคจิโร่นะครับผม โอ้โหลูกเสือเมอรี่ขาประจำนะครับผม อ่ะอัศวินหมากรุกอ่ะโอเคครับผมไปต่อที่ ไอ ดี ต่อไปเลยอ่ะมาต่อที่ ไอ ดี หลักนะครับผม อ่ะ สุ่มไปเลย มาดูกันว่าผมจะได้ไหม ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลักนี้ผมตามล่ามานานมากแล้วนะครับผมเกลือมา ตอนนี้ก็นับถึงเดือนนี้ก็ห้าโคลาโบติดแล้วครับผมเป็น ไอ ดี ที่เกลือมากๆครับผม ไม่เคยได้กับเขาเลย มาเถอะ เทพีวีนัทนะครับผม ไปเป็นต่ออีกห้าตัวนะครับผม ผม ใจผมอยากได้อดัมครับผมกับโพไซดอนนะครับผม ถ้าผมได้โพไซดอนผมก็จะใช้อดัมก็ผมใช้นะครับผมเพราะตอนนี้ตัวเล่นผมแทบจะไม่มีแล้วนะครับผม มาไหมโอ้โห โอ้เสียใจนะครับผม อ่ะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวไป สุ่มต่อครับผมรอตอนสี่โมงเย็นนะครับผม อ่าตอนนี้ก็ถึงสี่โมงเย็นแล้วนะครับผม ได้ตั๋วจาก stage event แล้วนะครับผมสุ่มอีกยี่สิบใบนะครับผมตามล่าอดัมกับโพไซดอนจะได้กันไหม ไอดีหลักผมต้องการมากเลยครับผมผมอยากได้สักตัวหนึ่งนะครับผมผมเกลือมาแบบหลายเดือนติดนะครับผม อ่ะได้ไหมอือหือคนนี้เล่นน้ำ โอ้โห รู้สึกใจวิวๆนะครับผม จะได้ไหมไอดีหลัก ได้เขาเถอะได้กับเขาเถอะ มามา แดเนียลผู้อัญเชิญน้ำแข็ง ไปกันต่อนะครับผม มูลนักปล้นมาทำไมเนี่ย ไปกันต่อครับผม มูลนักข่าว จบครับผมจบ หากใครที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ